สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่น่าคิดกันนะครับว่าเอ่อความรวยที่แท้จริงเนี่ยมันวัดกันที่อะไรกันแน่
สวัสดีค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่คนจะนึกถึงตัวเลขเยอะๆในบัญชีก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ โดยเฉพาะจากแนวคิดในหนังสือ Money Atlas เนี่ยเขามองต่างออกไปเลย
ค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่จำนวนเงิน แต่มันคือเอ่อระดับความเข้าใจที่เรามีต่อเงินนะคะ
ความเข้าใจในการอยู่กับเงิน
ใช่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องถูกเงินคุมชีวิตเราเอง
อ๋อ คือเราต้องคุมเกม ไม่ใช่ให้เกมคุมเราว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้ว Money Atlas ก็ชี้ว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันต้องเข้าใจ สอง ทักษะสำคัญมาก ๆ ที่เอ่อดูเผิน ๆ อาจจะคล้ายแต่จริง ๆ ต่างกันเยอะเลย
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเจาะกันเลยดีกว่า ทักษะแรกที่ว่าคือ ทักษะการหาเงินใช่ไหมครับ อันนี้ผมพอจะนึกภาพออก คือมันต้องเร็วต้องกล้า
ถูกต้องค่ะ Money Atlas ใช้คำว่าพลังของนักล่าเลยนะคะ คือต้องอาศัยโมเมนตัม ความกล้า ความสามารถในการแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนนี่หมายถึงยังไงครับ พวกการขาย การสร้างของงี้เหรอ
ใช่ค่ะ การขาย การสร้างสรรค์ หรือแบบว่าการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจจะยังไม่เห็นนะคะ เพื่อดึงเงินเข้ามา เหมือนนักล่าที่ต้องไว ต้องเคลื่อนไหวตลอด
แต่เขาน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ในหนังสือก็มีเตือนไว้เรื่องความเสี่ยงในสนามนี้ คือหาได้เยอะก็หมดเร็วได้เหมือนกัน
ชัดเจนเลยค่ะ มีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะ คนที่หาเงินเก่งมาก แต่พอขาดการจัดการเอ่อเงินก็หายไปเร็วมาก
จริงครับ และจุดสำคัญที่ Money Atlas เน้นย้ำคือ ถ้ายังติดอยู่แค่กรอบคิดว่าทำงานแลกเงิน หรือเป็นแค่นักล่าที่เก่งมากๆอย่างเดียว
ค่ะ แบบนั้นก็ยังไม่ใช่ความร่ำรวยที่แท้จริงอยู่ดี เพราะมันยังขาดอีกส่วนไป
ซึ่งก็คือทักษะที่สองสินะครับ ทักษะบริหารเงิน อันนี้มันต่างจากนักล่ายังไงบ้างครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ ทักษะนี้ Money Atlas จะเรียกว่าเป็นพลังของนักสร้างอาณาเขตค่ะ
นักสร้างอาณาเขต ฟังดูมั่นคงกว่านะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เน้นความเร็ว ความกล้าเสี่ยงแบบนักล่า แต่จะเน้นไปที่ความเข้าใจในระบบ การจัดวางเงิน การรอจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็เอ่อความนิ่ง
อืม เหมือนที่เขาเปรียบเปรยว่าเงินเหมือนกระแสคลื่นใช่ไหมครับ คือไม่ต้องไปไล่ตามคลื่นทุกลูก
ใช่ใช่ค่ะ แต่รู้จักสร้างเขื่อน หรือจัดวางทางให้น้ำมันไหลเข้ามาในพื้นที่ของเรา แล้วก็สร้างประโยชน์ในระยะยาว
คนกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ดูหวือหวา หาเงินได้ทีละเยอะๆ แต่เงินมันจะค่อยๆ โตแล้วก็มั่นคงกว่า
ถูกต้องค่ะ ประเด็นคือเขามองภาพรวมเป็นเห็นความเชื่อมโยงระหว่างความเสี่ยง เวลา แล้วก็การเติบโต คือมันไม่ใช่แค่กำไรสั้นๆ แต่เป็นการสร้างเอ่อระบบนิเวศการเงินของตัวเองขึ้นมาเลย
เข้าใจเลยครับ พอมองแบบเนี้ยมันก็เลยมีคำถามสำคัญที่ Money Atlas ตั้งไว้ขึ้นมาเลยนะครับว่า
ค่ะ
คือคนที่หาเงินเก่งมากๆ แบบนักล่าเนี่ย เออเขาจะรู้ตัวไหมว่าเงินที่หามาได้ มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ถ้าเขาไม่มีทักษะการบริหารที่ดีพอ
ในทางกลับกันก็เหมือนกันนะคะ คนที่เป็นนักสร้างอาณาเขต บริหารเก่งมากๆ ก็อาจจะมั่นคงก็จริง แต่ก็อาจจะลืมไปว่าเงินมันก็ต้องการการขับเคลื่อนบ้าง
อ๋อ คือถ้ามัวแต่ตั้งรับอย่างเดียวเงินมันก็อาจจะไม่โตเท่าที่ควรจะเป็น
ใช่ค่ะ มันต้องการพลังของนักล่ามาช่วยเติมบ้างเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ป้องกันอย่างเดียว
สุดยอดเลยครับ มันไม่ใช่ว่าอันไหนดีกว่าอันไหนเลยนะ แต่ต้องเห็นความสำคัญของทั้งสองด้านแล้วก็ความเชื่อมโยงกันด้วย
ใช่เลยค่ะ หาเก่งก็ต้องบริหารเป็น บริหารดีก็ต้องมีเงินใหม่ ๆ มาขับเคลื่อน
แล้วแก่นจริง ๆ ที่ Money Atlas สรุปไว้คืออะไรครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการเข้าใจพฤติกรรมของเงินอย่างลึกซึ้งจริงๆ
เข้าใจพฤติกรรมของมัน
ค่ะ จนเราสามารถวางแผนแล้วก็อยู่เหนือมันได้ ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นยังไงก็ตาม อันนี้แหละคือความร่ำรวยที่แท้จริง
ไม่ใช่แค่หาเก่งหรือเก็บเก่ง แต่คือความเข้าใจที่ทำให้เราควบคุมมันได้
ถูกต้องค่ะ แล้วพอเราเข้าใจเกมการเงินนี้จริง ๆ นะคะ เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า อิสรภาพ
อิสรภาพทางการเงินที่พูดถึงกันบ่อย
ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะ แต่มันคือความรู้สึก คือความสามารถที่เราจะใช้ชีวิตได้ โดยต้องกังวลเรื่องเงินตลอดเวลาค่ะ เพราะเรารู้วิธีจัดการกับมันแล้ว
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดเรื่องรวยไปเลยนะครับเนี่ย ฟังแล้วก็อยากกลับมาสำรวจตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะ
ครับ เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ว่าจากแนวคิดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ตอนนี้ตัวเราเองกำลังใช้ทักษะในสนามไหนเป็นหลักอยู่ครับ เป็นนักล่าหรือเป็นนักสร้างอาณาเขต
แล้วเราเข้าใจเกมการเงินที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย ดีพอแล้วหรือยังคะ ดีพอที่จะอยู่เหนือมันได้จริง ๆ หรือยัง
ลองกลับไปพิจารณากันดูนะครับ